สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
มื้อนี้น้องดรีมเนาะก็มากินก๋วยเตี๋ยว
นำป้าขาว นี่ป้าขาวเนาะนี่ ซึ่งเป็นเอื้อยของแม่น้องดรีมเนาะนี่ ป้าขาวก็สบายดีทุกคนเนาะนี่ อายๆโทรศัพท์หน่อยหนึ่ง
เนื่องจากมื้อนี้เนาะ อันข้างข้างบ้านหั้นเปิดเพลงเสียงดังก็เลยได้มาพากย์เอาเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็สิให้แม่เวิร์นโชว์ฝีมือการทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ ก่อนอื่นเอาหยัง เอาเอาหยัง <laughs> เอาถ้วยเนาะ แล้วก็ เอาเส้นอ่าก๋วยเตี๋ยว นี่แม่เวิร์นซอกหยังคะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคนนี่ แม่เวิร์นจะเอาจากหัว หัวหนึ่งวะ สองหัวแม่เหรอ นี่จะหัวหนึ่งอะทุกคน แล้ววันนี้ก็ ไปใส่น้ำเนาะนี่บ่หุงกิน ป้าถ้วยใหญ่ขนาดแม่เวิร์น นี่แม่เวิร์นก็อัน ไปเอาเครื่องปรุงเป็นมะเผ็ด ยังมาใส่เนาะเพราะว่าแม่นี่ไปลวกเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยยังบ่ได้ลวก <laughs> เอาซี้นใส่ซื่อๆเอาซี้นแบบกับลูกซี้นใส่เนาะทุกคนแล้วค่อยมาสิไปเอาน้ำลวกใส่นี่ ป้าขาวเพิ่นก็มาเฮ็ดกินเนาะ มื้อนี้ป้าขาวอันเป็นคนเลี้ยงข้าว เย็นนะคะทุกคน <laughs> แม่น้องดรีมกับน้องดรีมก็มากินแบบฟรีๆ <laughs> แบบอันป้าขาวเพิ่นแบบเป็นพี่คนโตสุดเลยนะคะทุกคน นี่ย่างมาอ้าวไข่ฝาหม้อโอ้ควันออกมา เยอะมากทุกคนป้าน้ำ ตอนอะไรใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ตอนซี้นหมูเนาะถ้าหัวอันทุกคนนี่ใส่น้ำไปเลย น้องดรีมก็เคยงงว่าเป็นหยังใส่น้ำแล้วเส้นคืออ่อนปั๊บลงมาเลยเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็อย่าเถาะ <laughs> ค่อยไว้ตอนกิน <laughs> อัดเมียนเลยนี่ควันหายไปเสียหมด อืม วันนี้ก็ไปกินเลยค่ะทุกคน ก่อนจะไปกินก็ ซอกมานั่งนี่ เอาอย่างสิอีกเอาสิปรุงอยู่เอาเอา ปรุงอะไรเหรอคะคุณแม่ ปรุงอะไรเหรอแม่บ่ได้ยินเนาะทุกคนเนาะนี่ นี่เอาแบบเครื่องปรุงโอเคทุกคนป้าไป ตอนน้องดรีมน้องด้ากับคุณ แม่กินก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะทุกคน ว่าจะอร่อยขนาดไหนซีมก็โอ้ยอร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ปะ ไปเจอกันตอนกินข้าวเลยค่ะทุกคน
นี่ทุกคนมีฮอตผักสลัดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนี่ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลยทุกคนนี่แม่เบิร์นก็ อืมชิมเลยแม่เบิร์นแซ่บบ่เบิ่งเลยแม่เบิร์นชิมนี่สุกามันเอาลูกชิ้นมาให้แม่เบิร์นชิมเลยแซ่บไหมอร่อยหรือเปล่าแซ่บ <laughs> นี่ไปตั้งกินกันเลยนี่แม่เบิร์นก็กินกับผักกับอร่อยทุกคนอร่อยมากนี่น้องดิมเข้ามามาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะทุกคน <laughs> ไม่ดูดิมเห็นกินเดียวไม่เดียวนะทุกคนปกติจะมีสองไม้วันเดียวนี่เริ่มกินกันเลยทุกคนมีปลาเหือนมันเนาะอืมน้องดิมกินก่อนแซ่บนี่น่าอร่อยทุกคนอยากกินอีก <laughs> ก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำมันลุงลุงลุงเพิ่นเฮ็ดเนาะน้องดีมก็มาชิมมึงก็อู้ติดใจ
ตอนนี้ก็ค่ำพอดีเนาะเพราะว่าน้องดีมเดินทางมาแต่ตอนอืมตอนค้ายแลงแล้วก็พอดีเจอค่ำเนาะป้าเพิ่นก็เลยอ่าเฮ็ดเฝอสู่กิน <laughs> เพิ่นสินี่กินแบบแซ่บเลยทุกคนแต่น้องด้าอิ่มเนาะก็เลยแบบไปลิ้นละ <laughs> ปลาเหือนก็แซ่บแม่วันก็แซ่บน้องดีมก็แห้งแซ่บมือกินอืม <laughs> อร่อยทุกคนมากินด้วยกันนะคะกินแล้วต้องติดใจว่าลุงสิงห์ทำอร่อยมากนี่น้องดีมก็กินไม่หยุดเลยค่ะทุกคนมาถึงหิวข้าวแล้วทุกคนก็เลยอ่ะกินอะไรก็กิน <laughs> นี่เกือบหมดแล้วค่ะทุกคนอืมอร่อยอ่ะนี่กินกินอร่อยมากน้ำตาลมาชิชชู่นะทุกคน <laughs> นี่กินลูกชิ้นไปอ้าวอร่อยเบิ่งเงินกับผักน้องดีมบอกครับไปเนาะว่าน้องดีมผมโอเคทุกคนกินตอนนี่สงกาเอาถ้วยใหญ่ๆมาทุกคน
แม่น้องดีมน้องดีมกินบ่หมดได้นะ แบบแต่ทำอิฐนะทุกคนลวกน้อยเดียวนึงพอแต่ค้อนบัดเอาไปเอามาละบานไปกับเต็มถ้วย <laughs> งึดคือกัน นี่ มึงดีว่ากินเป่าเป่าของหัวแต่ก็บ่ได้ฮ้อนเนาะ <laughs> แซ่บแซ่บทุกคน อืม นี่ทุกคนบัดนี้มาเบิ่งสงกากินเนาะ ป้าถ้วยใหญ่สิหมดบ่น้อ เอาผักอีกสลัดเข้ามา นี่ทุกคน จ้ำแจ่วมีแจ่วเอาทุกคนมากินนำกัน ป้า แต่แซ่บขนาด เส้นยาวยาว นี่ กินเลยค่ะทุกคน อร่อยมากบอกเลยทุกคน นี่ ครับเอาทุกคนมาลุ้นนำกันว่า เอาสงกาสิกินหมดหมดไหมคะ นี่ ถ้วยใหญ่ปานนั้นน้องดีมกินบ่หมดน้องดีม <laughs> ดูกัน น้องดีมค่ะ นี่ทุกคนยังกินอยู่อร่อยเหมือนเดิม แต่ก็จะอิ่มแล้ว นี่ อันเป็นน้องงัวเนาะตอนที่น้องดีมเอามาสดน้องงัวต่อ <laughs> มาทุกคน ว่าอัน สาวสงกาเพิ่นสิกินหมดบ่น้อถ้วยใหญ่ปานนี้ ถ้าเทียบน้องดีมกินไม่หมดแน่นอน <laughs> ตั้งว่าจักหัววะ สามหัวเนาะสามสี่ สี่ หกหัวทุกคน นั่นล่ะหกหัว
แม่น
อืม กินแบบอร่อยอร่อย
น้องดรีมว่าสกากินบ่หมดแน่นอนทุกคน ทุกคนว่าจะหมดหมดไหม อืมมาลุ้นนำกัน น้องดรีมก็กินก็สิหมดนะทุกคนเนาะ แล้วก็อิ่ม <laughs> นี่ กระตาผักใหญ่ใหญ่ ใส่ผักหลายเนาะ ค่ำก็หนาวทุกคน หนาวเหือบอยู่ <laughs> อากาศ อันตอนกลางคืนลมพัดวีดวีดอยู่เนาะ นี่ก็หนาว มันไผก็หนาว ถ้าบ่หนาวบ่นุ่งเสื้อแขนยาว <laughs> แม่เวิร์นหั้นกินใกล้สิหมดแล้วทุกคน แต่ก็มาเบิ่งอ่าวสงกา <laughs> นี่ เบิ่งน้องดรีมคือสิอยากนอน ตาลอยละ <laughs> อืม นี่ทุกคนกินแบบอร่อยอร่อยค่ะ นี่ แบบ อืม ก็คือสิกินหมดอยู่นะทุกคน ดูยังไม่อิ่มเลย <laughs> น่าจะหมด น่าจะหมด กับผักอีก ให้ ดูสงกาจะกินหมดไหม แต่น้องดรีมใกล้จะอิ่มแล้ว แล้วก็พอดีหมด <laughs> หรือว่ายังไม่หมด หอม นี่ทุกคนเบิ่งสงกากินเนาะ ป๊าด ตาแซ่บขนาดเบิ่งน้องดรีมก็อิ่มแล้วเนาะ <laughs> นี่ ตาก็เริ่มลอยละ สกา โอ้ ยัดใส่ โอ้ ยังพื้นที่ท้องยังมีอยู่เนาะ น้องดรีม <laughs> คงจะอยากนอน กระตาผักใหญ่เนาะทุกคน เป็นสีบัวอีกนะ <laughs> แบบแถวนี้หั้นสิแม่น แม่นทางแดงเนาะ บ่แม่นทางยางทุกคน แหละ น้องดรีมก็ซ้ำให้หมดเนาะ เพราะว่า อ่า เสียดายของก็เลย อ้าว กินให้หมด <laughs> นี่ถึงก็เข้าใจเลือกผักอยู่ อืม อร่อยแน่นอนทุกคน โอเคทุกคนไปไปเบิ่งว่าสงกรานต์สิกินหมดหรือเปล่า
แม่นทุกคนระดับไปดีมแซ่บ
แม่น
สงกรานต์หันก็แฮงมักเนาะทุกคนหมดอยู่ที่หกหัว
โอเคปะไปกันเลยดีมสิตัดเป็นแบบไวๆเนาะว่าสงกรานต์สิกินหมดหรือเปล่า นี่ทุกคนเบิ่งสงกรานต์กินป้า เมื่อกี้ยังเต็มถ้วยวันนี้เหลือแต่ลูกชิ้นอ๋อนี่น้องดีมก็หมดเนาะนี่ถ้วยใหญ่เด้อทุกคนบ่แม่นถ้วยน้อยๆเดะนี่เออหมดจนได้เอ้า ถือว่าสงกรานต์กินหลายแท้เนาะทุกคนเนาะทำอิดก็ว่าอ๋อหมดแน่นอนน้องดีมก็บ่เชื่อวันนี้ป้าหมดจริงๆเหรออ๋อเชื่อแล้วค่ะ <laughs> อืมยังกินได้ต่อเอ้ายังกินได้ต่อ <laughs> ตอนนี้หมดละว่าจนเกลี้ยงน้ำก็บ่เหลือเอ้ากินน้องงัวต่อ
ถ้ามันได้มันก็กินด้วยทุกคน
เอ้า อ๋อกินงอน้องงัวต่อ <laughs> น้องงัวเกือบมีแต่น้ำเนาะเพราะว่าอืมตัวแม่อันตัวงัวกินเกือบสิหมดแล้วแต่เก้าขีด <laughs> ยังกินได้ต่ออีกหรือโอ้โหน้องดีมก็มหัศจรรย์จริงนี่ <laughs> เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดแบบอร่อยเนาะทุกคนแบบลุงสิงห์เขาทำอร่อยมากน้ำน้ำซุปน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว <laughs> นี่ของพ่อน้องดีมยังเต็มอยู่แบบบ่ได้ปรุงหยังเลยปรุงอยู่แต่บ่ได้ใส่บักเผ็ดบักหยังอะเนาะปรุงแต่เกลือแป้งนัวขนอน้ำตาลอิหยังบ่รู้ <laughs> ทุกคนนี่ของแม่เบิร์นก็เหลือแต่น้ำค่ะนี่แล้วตอนหายไปไหนหมดสงกรานต์ก็เกลี้ยงกับ <laughs> นี่หัวหัวหมูใหญ่เนาะโอ้โหก็จะประมาณนี้ทุกคนหัวหมูใหญ่
นี่แม่เพิ่นพอแล้วกินก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก โอเคค่ะทุกคนจบคลิปน้องดีก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมน้องดาก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดีกับน้องได้ทำคลิปต่อไป ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีน้องดาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนนี้อร่อยมากเลยค่ะทุกคน